ก๋วยจั๊บคิดถึงแม่ไหมเนี่ย ฮะ ถึงไหม คิดถึงมากอุ้ยไหนคิดถึงมากขนาดไหนทำไมจะต้องทำลายข้าวของแม่ฮะ อืมแล้วจะให้แม่อยู่ด้วยไหมแบบเนี้ยให้ไหม ให้เปล่า อ้อนค่ะทุกคนอ้อน อ้อนหน้าตีค่ะ เนี่ย มุมอ้อนมีค่ะทุกคน แต่ทำลายข้าวของนะวันนี้แม่จะทำโทษก๋วยจั๊บนะรู้เปล่า รู้ไหม คิดถึงแม่ อยู่คนนอนคนเดียวเลยนะคืนนี้แม่ไม่นอนด้วยนะ เห็นไหมคะทุกคน ถ้าแม่บอกว่าแม่ไปแล้วเดี๋ยวมันวิ่งตามเลยนะคะมาจับนอนคนเดียวนะ นะไม่ได้ได้ไง อ่ะอ่ะ ทำลายข้าวของทุกคนนู่นหิ้งพระวอลเปเปอร์ผ้าม่านพัง ผลงานใคร ผลงานไอ้ผีใช่ไหมอืมอืมตึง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  นี่แหละค่ะทุกคนมันงอมันดื้อมันซนเนี่ยมันดีใจแม่มามันก็อ้อนแม่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆหืม คิดถึงแม่ไหม ฮะ รักแม่ไหม รักเปล่า ตอบ รักไหมอ่ะไปแล้วนะไม่ตอบ รักเปล่า รักโอ้โห เป็นไงทุกคนกลัวแม่หนีค่ะรีบบอกรักเลยค่ะ อ่ะแม่ไปแล้วปอจับอยู่คนเดียวนะได้เปล่า อ่ะอยู่ได้ไหม ได้โอ้ย ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ผี